มาจ้า สาวๆนักถักทุกคน มาเริ่มกันเลยนะคะ พอจะสอนดอกแรกก่อนนะคะ การถักดอกว่าเริ่มต้นยังไง เรามาเริ่มต้นที่โซ่แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็รวบห่วง แล้วก็ขึ้นโซ่สามนะคะ แล้วก็ถักในห่วง สิบหก ครั้งนะคะ พอครบ สิบหก นะคะ เพื่อนๆก็รวบ สิบหก นะคะ หลังจากนั้นชั้นที่สอง โซ่ห้า โซ่ห้าแล้วแทงทุกหลักเลยนะคะ ได้แบบนี้นะคะ หลักต่อไปก็โซ่สอง แล้วก็แทงทุกหลักเลยนะคะ โซ่สอง แล้วก็แทงทุกหลัก โซ่สอง แล้วก็แทงทุกหลัก ก็จะได้สิบหกนะคะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็รวบเข้าหากัน อ่า นี่ก็ชั้นที่สองแล้วนะคะ พอชั้นที่สาม ชั้นที่สามเพื่อนๆดูนะคะ พอจะเลื่อนห่วงมาให้อยู่ตรงกลาง ให้อยู่ตรงกลางนะคะ ทีนี้ก็โซ่สาม แล้วก็แทงเข้าไปในหลักเดิมสามครั้ง ให้นับ ให้นับโซ่ด้วยนะคะ เป็นสาม แล้วก็รวบห่วง แล้วโซ่ โซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็รวบ แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็โซ่สาม ถักให้ครบใน ในชั้นนี้เลยนะคะ ทุกช่องถักเหมือนกัน ถักวนรอบนะคะ แบบนี้นะคะ ชั้นที่สาม แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ รวบ นี่คือชั้นที่สามนะคะ ชั้นที่สี่ โซ่สาม ถักในช่องนี้นะคะ ห้าครั้ง สอง นับโซ่ด้วยนะคะ เป็นหนึ่ง และให้อยู่ในช่องนี้ ห้าครั้ง สาม สี่ ห้า ทุกช่องเลยนะคะ ถักห้าครั้ง พอจะรวบรัดหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าคลิปมันจะได้ไม่ยาวมาก ถักแบบนี้นะคะ ทุกช่อง ห้าครั้ง แบบนี้นะคะ ถักห้าครั้งทุกช่อง เสร็จแล้วก็รวบ รวบหลักนะคะ ชั้นที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ พอชั้นที่ห้า พอรวบหลักแล้วก็ขึ้นต้นด้วยโซ่ โซ่หกนะคะ แล้วก็นับ หนึ่ง ตรงหลักนะ หลักตรงนี้นะคะ หลักแรก หนึ่ง แล้วก็ลงหลักที่สอง แล้วก็โซ่สาม ข้ามหนึ่งหลัก ข้ามหนึ่งหลัก ข้ามหนึ่ง ข้ามหนึ่งหลัก แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ข้ามหนึ่งหลัก แล้วก็โซ่สาม นี่นะคะ เราไม่ลงช่องนี้นะคะ เราจะมาลง หลักนี้ คือข้ามหนึ่งหลัก แล้วโซ่สาม เพื่อนเห็นไหมคะ ข้าม แล้วก็ลงช่องนี้ แล้วก็โซ่สาม ข้ามหนึ่งหลัก แล้วก็โซ่สาม ถักจนวนรอบเลยนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ หลักตรงนี้ชั้นที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชั้นที่ห้า นับตรงหลักตรงนี้นะคะ จะได้ทั้งหมดสี่สิบหลักนะคะ จะได้สี่สิบ ก่อนจะรวบห่วงเพื่อนๆก็นับก่อนนะคะว่าให้ได้สี่สิบ เมื่อกี้พอพลอยบอกว่าตรงช่วงหลักตรงนี้ให้เดินโซ่สาม พลอยถักลองถักดูแล้วมันมันบานนะคะ ให้เพื่อนๆลดเหลือเป็นโซ่สองก็พอนะคะ ไม่ต้องโซ่สาม ให้ถักแค่โซ่สองนะคะ ถ้าโซ่สามมันบานไปนะคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพลอยทำให้ดู หนึ่ง สอง แค่สองพอนะคะ ไม่ต้องสาม ตอนแรกพลอยบอกว่าให้ให้เดินโซ่สาม แต่พลอยลองถักดูแล้วมันบานนะคะ ให้เพื่อนๆลดลงมาเหลือแค่โซ่สองก็พอนะคะ อ่า ให้ดูคลิปให้จบก่อนนะคะ แล้วค่อยเริ่มเริ่มถัก ไม่อย่างนั้นเพื่อนจะรื้อรื้อหลายรอบนะคะพลอยพลอยเคยเป็น ถักตามคลิป คือดูคลิปให้จบก่อนสักสามรอบแล้วค่อยค่อยถักนะคะ อ่า พอได้ชั้นที่ห้าต่อไปเป็นชั้นที่หกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชั้นที่หกก็ขึ้นโซ่สาม แล้วก็ถักในหลักสามครั้ง นับ นับหลักโซ่ด้วยนะคะ สามครั้ง แบบนี้นะคะ พอได้สามครั้งแล้วก็ขึ้นโซ่สาม แล้วก็ ย้อน ย้อนลงมา ลงที่ ห่วงแรกนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็เลื่อนผ่านห่วงนะคะ ให้มันเป็น อ่า ให้มันเป็น เป็น เป็นตุ่ม ตุ่มแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เอามาเชื่อมหลัก แบบนี้นะคะ มันจะเป็นการเชื่อมหลัก เราทำเป็นปุ่มไว้ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ ช่องถัดไป สามหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วก็ขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลง หลักแรก เพื่อที่จะทำปุ่ม ดึงเลื่อนผ่านเลยนะคะ ให้มันเป็นปุ่ม แล้วก็ลงช่องต่อไปก็หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เดินโซ่สาม แล้วก็ย้อนลงมา ลงหลักแรก ถักเลื่อนห่วงนะคะ ให้มันเป็นปุ่ม เห็นไหมคะ ให้มันเป็นปุ่ม เพื่อที่ว่าเราจะได้มาเชื่อมต่อ ต่อดอก ระหว่างต่อดอกนะคะ ก็ถักจน ให้ครบทุกช่องเลยนะคะ สามหลัก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลงมาช่อง ช่องหลักแรก แล้วก็เลื่อนห่วง ทำปุ่มเลื่อนห่วงนะคะ ถักแบบนี้วนรอบเลยนะคะ หลังจากที่ถักรอบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ดอกประมาณนี้นะคะ จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีอยู่หกชั้น เพื่อนๆ ลักษณะดอกนะคะ จะไม่เหมือน อ่า ต้นแบบนะคะ พลอย อ่า ดัดแปลงมาเพื่อที่ว่า อ่า เพื่อนๆจะได้ถักง่ายขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นดอกที่ อ่า พลอยถักใส่ อ่า ดอกตรงชั้นที่สามนี้มันจะถักซับซ้อนไป พลอยก็เลยดัดแปลงให้เป็น อ่า เป็นลายนี้นะคะ ลายนี้ก็สวยนะคะ ถักง่าย แล้วก็เข้าใจง่าย หลังจากที่เพื่อนๆถักได้หนึ่งดอก เดี๋ยวพลอยจะมาสอนตอนต่อช่วงระหว่างดอก ดอกที่หนึ่งกับดอกที่สองนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆดู อ่า นี่คือการถัก เราจะถัก อ่า ถักเสร็จ แล้วก็ต่อไปในตัวเลยนะคะ เราจะไม่ถักดอกไว้เป็นชิ้นแล้วมาถักทีหลัง เราจะถักไปต่อไป ถักไปต่อไปแต่ละดอกจนได้ อ่า ชิ้นงานเลยนะคะ จะไม่ถักทีละดอกแล้วเอามา อืม ประกอบทีหลังเราจะประกอบไปเลย ถักดอกต่อดอกนะคะ ลักษณะการต่อ ถ้าเพื่อนๆ อ่า ถักดอกแรกเสร็จแล้วนะคะ การต่อดอกที่สอง อ่า ดอกที่สองเพื่อนๆถัก อย่าเพิ่งถัก อ่า ให้ ให้ ให้ชนรอบนะคะ ให้เหลือ เหลือช่องไว้ ตอนที่เราจะถักต่อ ต่อแบบนี้นะคะ ให้เหลือไว้ อ่า เดี๋ยวพอจะสอน อ่า ตอนต่อ ต่อตรงนี้ให้นะคะ เริ่มก็ถักปกตินะคะ ถักสามครั้งในช่อง ช่องเดิม พอได้สามครั้ง สามครั้ง ตรงนี้ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องเดินโซ่สามนะคะ ให้เดินแค่หนึ่ง ถักแค่หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ อ่า นำอีกดอกหนึ่งขึ้นมา อ่า ช่วงต่อดอกเพื่อนๆดูดีดูดีๆนะคะ การต่อ จะต่ออยู่หก หกปุ่ม ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าดอกที่สองจะต่อง่ายค่ะ คือจะต่อ อ่า ตรงช่วงไหนก็ได้นะคะ ดอกแรก อ่า ดอกแรก ระหว่างดอกแรกกับดอกที่สอง เพื่อนๆจะต่อช่วงไหนก่อนก็ได้ ไม่มีปัญหา แต่พอมาดอกที่สาม เพื่อนๆต้อง อ่า กะ กะ ช่วงระหว่างถักดอกนะคะ เพราะว่าดอกตรงนี้มันจะเป็นการต่อดอก อ่า สี่ สี่มุม มันจะเป็นการถักสี่มุมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอจะทำให้ดู มันจะเป็นสี่มุม หนึ่ง สอง แล้วก็จะมาตรง ตรงนี้ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งก็จะเป็นสี่ แล้วทีนี้มันจะเหลือช่อง ช่องระหว่างตรงนี้ จะ เราจะใช้เป็นดอกเสริมนะคะ มันจะมีดอกเสริมเล็กๆอีกดอกหนึ่งตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาถึงตรงนี้กันนะคะ เอา เอาตรงนี้ก่อนนะคะ การต่อดอก อ่า ดอกแรกกับดอกที่สอง เพื่อนๆจะต่อช่วงไหนก่อนก็ได้นะคะ ให้ได้หกปุ่ม หลังจากที่ อ่า ถึงดอกที่สาม ถึงดอกที่สาม การต่อดอกที่สามนะคะ อ่า เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้ไม่หลงนะคะ หลังจากที่เราต่อดอกชิ้นแรกและชิ้นที่สองจะใช้หกปุ่ม และระหว่างที่เราจะต่อดอกที่สาม เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่งง อ่า ดอกเสริมเราจะใช้แค่สี่ปุ่ม ให้เพื่อนๆนับ นับแบบนี้นะคะ ตรงนี้เรานับได้หกปุ่ม อ่า ถัดไปเรานับสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หมายความว่าดอกที่สามจะต้องต่อ ต่อตรงปุ่มนี้นะคะ มันจะสลับกันนะคะ ระหว่าง อ่า สี่ กับหก เพราะว่าสี่ปุ่มมันจะเป็นดอกเล็กนะคะ ถ้าหกปุ่มมันจะเป็นดอก อ่า ดอกใหญ่ วิธี วิธีต่อนะคะ อ่า ถักสามครั้งในช่อง แล้วก็เดินโซ่หนึ่ง แล้วก็แทงไปที่ปุ่ม แล้วก็ถัก ถักขึ้นมาอยู่ในห่วงสองนะคะ เอ่อ อยู่ในเข็มสองนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม ให้ลอดผ่านนะคะ ให้เหลือหนึ่งนะคะ แล้วก็เดินโซ่หนึ่ง แล้วก็กลับมาจิ้มตรง อ่า โซ่แรกแบบเดิมนะคะ แบบปุ่ม แล้วก็ดึงผ่าน แล้วเราก็หลักต่อไปก็สาม สามครั้งใน ในช่องเดิมนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ลงตรงปุ่ม ปุ่มที่เราทำปุ่มเล็กๆไว้นะคะ แล้วก็เลื่อนผ่าน แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็มาลงที่ โซ่แรกนะคะ แล้วก็เลื่อนผ่าน แล้วก็ถักช่องต่อไป สามหลัก แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ปุ่มที่สาม ก็เลื่อนผ่าน แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ย้อนกลับมาหลักแรก แล้วก็ดึงโซ่ผ่าน อ่า ดึง ดึงผ่านนะคะ ดึงผ่าน ทำเนี่ย ทำแบบนี้ให้ได้ ให้ได้หกปุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้าปุ่มแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม โซ่หนึ่ง แล้วก็ถักตรงที่ปุ่ม รอยต่อ นี้นะคะ ทิ่มลงไปเลย แล้วก็ดึงผ่าน แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ย้อนลงมา ตรงหลักแรก แล้วก็ดึงผ่าน ครบแล้วนะคะ หกปุ่ม เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ก็เป็นการต่อดอก เห็นไหมคะ ที่พลอยอธิบายไว้ว่าระหว่าง การต่อดอกแรกและดอกที่สอง และดอกที่สาม ดอกแรก ดอกแรกกับดอกที่สอง เราจะเริ่มต่อช่วงไหนก่อนก็ได้นะคะ ผลที่มันออกมาก็ จะเป็นแบบนี้ เราจะต่อช่วงไหนก่อนก็ได้ แต่ดอกที่สามเราต้องมาแบ่ง แบ่งเพื่อที่ว่าจะให้ช่วงลายมันเท่ากัน ซ้ายขวามันจะเท่ากันนะคะ วิธีง่ายๆ จะได้ไม่หลง ให้เพื่อนๆนับ อ่า ตรงนี้หกปุ่ม เพราะฉะนั้นตรงนี้จะสี่ปุ่ม สี่ปุ่มคือจะเป็นดอกเล็ก แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ถัดต่อไปก็จะเป็นหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ถัดต่อไปก็จะเป็นสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้านับแบบนี้ลงตัวแบบนี้แปลว่าถูกนะคะ เพื่อนๆอย่าหลงตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราต่อ ต่อไม่ อ่า ไม่สมมาตรกันก็ข้างมันจะไม่เท่ากัน เวลาเราต่อดอกเล็กแล้วมันจะไม่ลงตัวนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนถักเป็นก็ ก็จะเข้าใจ เข้าใจในการต่อนะคะ พลอย พลอยหวังว่าเพื่อนๆ อ่า ที่เข้ามาดูคงจะเป็นกัน เกือบ เกือบทุกคนนะคะ ถักงานเป็นเพียงแค่ว่า เอ่อ ขึ้น ขึ้นลายไม่เป็น อ่า ไปไม่ถูก แล้วก็การต่อก็ยังไม่เข้าใจแต่ถักเป็นนะคะ พลอยก็จะมาแนะนำแนวทางให้ในการต่อ อ่า ให้เพื่อนๆต่อแบบนี้ให้ได้ อ่า รอบอกของ ของเรานะคะ ของแต่ละคน อ่า ส่วนของพลอยจะ พลอยจะเป็นคนอก สามสิบสี่ นะคะ เสื้อทุกตัวพลอยจะเผื่อไว้ สอง นิ้วหรือ สาม นิ้ว หรือ สี่ นิ้วก็ได้ค่ะ เอาจะใส่สบาย จะใส่หลวมๆนะคะ เสื้อบางตัวก็ใส่เข้ารูปก็ไม่สวย แต่ แต่บางตัวบางลายก็ ก็ต้องเข้ารูปถึงจะสวยนะคะ เอา เอาที่ให้มันเหมาะกับลายนั้นๆนะคะ อ่า แล้วเราจะกลับมาใหม่อีกคลิปหนึ่ง ในการขึ้น อ่า แถวที่สองของดอก หลังจากที่เราได้ช่วงรอบอกของแต่ละไซส์ของอ่าของเพื่อนๆทุกคนแล้วนะคะพอจะมาอธิบายต่อในชั้นที่สองแล้วก็การทานการถักดอกเล็กเสริม ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจให้เพื่อนๆเข้าไปดูใน YouTube ช่องทาง YouTube ของพลอยนะคะพลอยจะอธิอธิบายไว้เป็นเป็นอีกช่องทางหนึ่ง เพื่อที่ว่าจะได้เข้าใจเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าเราถักจน ได้เป็นชิ้นงานในคลิปเดียวมันก็จะยาวเกินไปนะคะเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันอีกคลิปที่สองเป็นคลิปต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆถัก ถักให้ได้ใน ลายดอกตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็การการถักเชื่อมต่อแต่ละดอก ให้ได้ตรงนี้พอได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราค่อยมาดูกันในคลิปที่สองนะคะแล้วเจอกันในคลิปที่สองจ้า